สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนัดเปิดฤดูกาลนะครับคู่ระหว่างฟูแล่มปะทะกับอาร์เซนอลนะครับเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับเตะกันวันนี้นะครับเวลา 6:30 นนะครับผม ลอนดอนดาร์บี้แมตช์แมตช์นี้นะครับน่าจะเข้มข้นสุดๆนะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นตัวกุนซือหรือผู้เล่นที่เคยมีประสบการณ์สุดเดือดนี้เช่นกันนะครับฉะนั้นระดับสกอตต์ปาร์เกอร์กับมิเกลอาร์เตต้านะครับจัดเต็มแน่นอนนะครับซึ่งผมมองแล้วว่าไอ้ปืนใหญ่นะครับ จะดูดีมีภาษีมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นขุมกำลังแนวรุกที่กำลังร้อนแรงนะครับติดอยู่อย่างเดียวครับคือเกมรับที่อาจมีช่องให้คู่แข่งเล่นงานได้นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับเจ้าถิ่นฟูแล่มนะครับค่อนข้างมีปัญหากับการป้องกันประตูมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเชื่อว่าการดึงอันฟงอาเกโรล่านะครับมาเฝ้าเสาอาจจะแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะครับแต่อาจไม่ตรงประเด็นนะครับผม ตอกย้ำด้วยสถิติการที่พบกัน5เกมหลังสุดนะครับฟูแล่มเป็นฝ่ายปาชัย 100% นะครับแนะนำนะครับ งานนี้นะครับอยู่ต่อรอซับดีกว่าครับเอาละครับฟันธงครับ จัดหนักอาร์เซนอลสอนบอลโชว์ครับผม วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย mm88 Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง